ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NiwponG and MotherNuy Channel นะครับ ถ้าอยู่มุมกับปลาตรงหลังบ้านแบบนี้กำลังจะออกไประเบียงหลังบ้านแบบนี้นะครับผม แสดงว่าคลิปนี้คอนเทนต์ของคลิปนี้ก็ยังคงอยู่เกี่ยวกับเรื่องต้นไม้นะครับผม แต่ว่าจะเป็นต้นอะไรบ้าง ไปดูพร้อมๆกันครับผม ต้นที่โป้งจะทำวันนี้นะครับ นี่ก็คือเจ้าต้น พลูด่างหัวใจนะครับผมคือน้องแตกออกมาใหญ่มากเลย แล้วก็เหมือนจะเริ่มจะเลื้อยเห็นไหมมียอดอ่อนๆด้วย คือแบบว่าเนี่ยเริ่มมียอดเหมือนจะเลื้อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะด้วยฝนด้วยน้ำเนาะ แต่ทีนี้เราก็มาเจอเจ้าต้นหนึ่งคือน่าจะเป็นเดฟ กระดุมนะฮะเหมือนยืนต้นตายโป้งก็เลยดึงออกดีกว่า แล้วก็แบบ ตั้งใจว่าจะ เอากระถางอันเนี้ยมาใส่กระถางนี้แทนจะดีกว่านะครับผมเพราะว่าจะได้ไม่เสียดายพื้นที่เบือนน้องจะได้ขยายพื้นที่มากขึ้นใบสวยนะทุกคนดู เห็นปะ รูปหัวใจ นะครับ ถ้าใบใหญ่เล็กๆอาจจะเห็นชัดถ้าใบใหญ่อย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับมาเรามาเปลี่ยนดินด้วยกันนะครับ ขั้นแรกนะคะผมขอเอาอะไรที่คุณแม่เขาใส่ออกก่อน แล้วก็อันนี้เนี่ยเห็นไหมเป็นเดฟดูมแล้วเหมือน น้องยืนต้นตายอ่ะก็เลยว่าตั้งใจว่าเอาทิ้งเลยดีกว่า เพราะอย่างดินตรงนี้มันก็น่าจะค่อนข้างเก่าแล้วด้วยเห็นไหมแห้งไปหมดเลย เหมือนมันยืนต้นตายแต่ไม่ค่อยได้ดูแลอาจจะไม่ได้ดูแลตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยเพราะคุณแม่ก็รดน้ำเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย ไม้หักยังดังเกาะเลย ปึ๊บทิ้งจ้ะใส่ถังขยะ แล้วก็เดี๋ยวจะดูดินนิดนึงว่ามันยังจะสามารถใช้ได้อยู่ไหมนะครับผม อ้าวหัวหลุดคุณพระ ใส่จ้ารุนแรงไปหน่อยเมื่อกี้ เนี่ย เอาอันนี้ดีกว่าอันนี้โป้งชอบใช้อันนี้ นะฮะ ไม่เห็นไหม ใช่ไหม ไม่นี่นะฮะ ถือว่าไม่เป็นไรดิโป้งไม่เจอกระดาษที่ไอ้กระดาษหนังสือพิมพ์เก่าๆลองใช้จะใช้ปลูกต้นไม้ไปหมดแล้วก็เลยไม่มีอะไรรองแต่พื้นตรงนี้มันเป็นหลังบ้านไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเผื่อมัน ดินหกหรือว่ากากมะพร้าวหรอกก็เดี๋ยวเอาน้ำราดทิ้งได้นะ อุ๊ย น่ะดินหกจริงๆขออนุญาตหยิบกระถางเพื่อมาเตรียมดินอันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ ขออนุญาตเอาดินนั้นเทใส่ในนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะ เหมือนจะดินล้วนเลยนะเนี่ยไม่มีกากเลย แต่มันเป็นก้นกระถางตรงไหน ก็ยังใช้ได้อยู่แหละไม่ถึงกับเสียมากเพราะถ้าเพื่อนบอกว่าถ้าดินเก่ามันจะไม่ค่อยดำ แล้วก็ปลูกต้นไม้แล้วต้นไม้มันจะไม่ไป โอ้นี่ดินล้วนเลยนะเนี่ย ไม่รู้คุณแม่เพราะตอนนั้นโป้งก็ไม่ได้บ้าต้นไม้มีแต่คุณแม่เขาซื้อมาก็คือเป็น อันนี้เป็น กระถางของเจ้ากระเดบกระดุมก็ซื้อมาทั้งอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆนะ โอ้ดินที่ก้นแข็งมากแต่ดินเหมือนยังใช้ได้อะเพราะที่โป้งดูนะ นี่แหละ ใครมีคอมเมนต์อะไรหรือว่าแบบอย่างนี้อย่าทำนะทำอันนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยบอกได้นะครับโป้งก็เพิ่งจะเข้าวงการบ้าต้นไม้นะฮะ ยังไม่ถึงกับรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับเรื่องต้นไม้มากนะฮะ อุ้ยด้านล่างนี่ดินล้วนเลยนะเพื่อนไม่ใช่ดินผสมกากเลยนะเนี่ยแน่นมากเลยเนี่ย เห็นไหม ดินดำล้วนๆเลยเนี่ยแน่นมากเลย ไม้ฉันจะหักไหมเนี่ย ว่าอันนี้ไม้คือซื้อถ้าใครดูตั้งแต่คลิปต้นๆนะโป้งซื้อมาเท่าไหร่10 9 บาทตกอันละ3 บาท ดินมันแตกจนทะลุลงไปกระถางไม่เป็นไรเดี๋ยวโป้งค่อยเก็บ นะฮะ ขออภัยนะฮะสายห่วงเกี่ยวอาจจะเกี่ยวกล้องที่ตั้งไว้นะครับ มันดิ้นเสียดาย แล้วก็อย่างแรกเราก็จะต้องเอาเจ้า กากมะพร้าวใหญ่ๆลงไปก่อนนะฮะ นี่โป้งก็ได้เอากากมะพร้าวล้วนๆที่เป็นชิ้นค่อนข้างใหญ่หน่อยแต่ว่าล็อตเนี้ยโป้งสั่งไปคือเหมือนว่ามันจะ ค่อนข้างที่จะละเอียดเลยไม่ค่อยมีชิ้นใหญ่ๆหลุดติดมาเท่าไหร่นะครับ หมดเลย นี่นะครับ ลงไปแล้วนะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวโป้งจะมาใส่ดินนะ เติมไปเลย แต่มันอาจจะยังไม่ได้แบบว่าสอนให้เราได้ทรงสวยอะไรอย่างนี้นะคะ พยายามจะจัดทรงให้น้องเขาอยู่ ว่าไปทางไหนดีลูก หนูจะได้งามที่สุด นี่นะคะ เห็นไหมมันก็ดูสมส่วนอยู่นะแต่พวกคิดไว้นานแล้วเพราะว่าเจ้าเดฟกระดุมอันนั้นคือยืนต้นตายนะฮะ มันนานแล้วอ่ะแล้วแบบเห็นมันไม่เป็นทรงไปทางไหนแล้วก็เลยเอ๊ะเปลี่ยนกับเจ้า ผู้ด่างหัวใจเขาดีกว่าสลับกันดีกว่า แป๊บเดียวเสร็จแล้ว แต่ดินโป้งพยายามใส่ให้แน่นหน่อย ครับ เพราะเดี๋ยวพอคุณแม่เขารดน้ำตรงส่วนตรงเนี้ยดินมันก็จะลงไงกาบมะพร้าวก็จะลงก็เลยแบบเอ๊ะ อัดให้แน่นดีไหมหนอ แสดง เสร็จแล้วนะครับ ตัวดินอาจจะไม่ได้ดูแบบเรียบร้อยมากนะพยายามหาทาง ให้น้องไปเป็นทางๆอยู่ว่าน้องจะไปทางไหน นี่นะคะ เป็นอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าเธอยังไม่มีแววว่าจะไปทางไหนแต่ผมพยายามจัดเขาให้เขาแบบ ได้สวดทรงอยู่ นะครับเพราะว่าน้องกำลังแบบ อยู่ในช่วงแบบจะไปทางไหนที่เนาะ แต่ว่าแตกยอดออกมาเต็มแล้วใช่ไหมเพื่อนๆแล้วก็โป้งจะลองเอาสิ่งนี้มาเล่นกับเขาดูนะครับผมนั่นก็คือถ้าใครดูคลิปตรงตาของโป้งนะเจ้าเขาฤาษีเดี๋ยวโป้งจะลองมาพันๆตามสายตรงนี้ดูนะว่าจะมีแววว่าจะเลื้อยได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าพลูด่างหัวใจนะครับผมแล้วโป้งลองเอาเจ้าเขาฤาษีมาพันดูนะครับว่าจะหมู่หรือจะจ่าเพราะว่ามันไม่ต้องใช้ดินอะไรเหมือนพันๆแต่ว่าอย่างที่บอกคือไม่ให้โดนแดดมากโดนแดดลำไรแล้วก็รดน้ำเขาอย่างสม่ำเสมอนะครับเห็นไหมคือพยายามจะให้เจ้าหัวใจเขาลองเลื้อยมาออกมาข้างนอกดูเพราะกระถางใหญ่ขึ้นนะฮะเพื่อจะได้วันข้างหน้าจะได้ลองเปลี่ยนแบบ เผื่อจะแตกออกมาอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับใส่ไว้ใส่ตรงนู้นตรงนี้ของบ้านได้ไหมใบเป็นหัวใจสวยมากเลย แต่บางใบมันก็ใบเหมือนเรียวๆไปนะเพื่อนๆนะแต่บางใบก็คือกลมเป็นหัวใจสวยเลย เริ่มแตกยอดออกมาเรื่อยๆนะครับผม นะฮะ แต่ส่วนเจ้ากระถางเดิมของเขาที่เป็นกระถางเล็กก็คือเจ้าอันนี้นะครับ ซึ่งโป้งจะเอาเจ้าพลูด่างงาช้างนะครับลูกรักอีกคนนึงพลูด่างขาวเขียวเลยชัดเจนเห็นไหมด่างจริงขาวเขียวจริงนะคะ จะลองจากเพราะกระถางเขาเนี้ยคือซื้อมาก็คือกระถางนี้ไงโป้งจะลองเปลี่ยนใส่กระถางนี้ดูนะครับมาเท่ากับวันนี้คลิปนี้โป้งจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องพลูด่างโดยเฉพาะนะฮะ อุ้ยล้ม อันนี้เป็นดินเก่าจากเก้ากระถางของเมื่อกี้นะครับผม คลุกๆไปโป้งก็จะเอาดินอันนี้ผสมไปด้วยปุ๊บ ขอเลือกกากมะพร้าวที่จะเอาลงก้นนิดนึงนะคะจะเอาพยายามเอาชิ้นใหญ่ๆนะแต่โป้งบอกแล้วโป้งสั่งมาล็อตเนี้ยเหมือนจะเป็นเล็กจริงๆ หาชิ้นเล็กหาชิ้นใหญ่ได้อยู่ นะครับ อุ้ยอย่าล่ม เอาชิ้นใหญ่ลงก้นเลย โตเร็วๆนะ ถ้าเหมือนร้านค้าเขาจะอัดกากมะพร้าวมาค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ ไม่เป็นไร เราจัดการของเราต่อได้ นะฮะ อันนี้ทำไม่ยากนะครับ มันจะเหมือนจะเสียทรง ในการวางอย่างนี้ปะนี่เนาะนี่ เห็นไหมแค่แป๊บเดียวแต่พวกจะลองเอาเจ้า เทาฤาษี มาพันๆเล่นสักหน่อยตรงขอบๆนะครับไม่รู้ว่าน้องจะเลื้อยกันไหม แต่ช่วงหน้าบ้านคือแดดมันไม่ได้แรงเท่ากับหลังบ้านโป้งนะฮะ คือเป็นพวงเล็กนะฮะยังไม่ถึงกับยาวที่แบบว่าจะสามารถ พันได้เยอะเกี่ยวได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับพยายามจะลองเกี่ยวไปเกี่ยวมาดู ปึ๊บ อันนิดละหน่อยนะฮะ นี่นะฮะ ไปทั้งก้อนเลย เราก็ไม่เป็น พยายามเกี่ยวไปเกี่ยวมาอย่างนี้นะครับ นี่แล้วกันเนาะเพื่อนๆ ผมก็ไม่มีความรู้เรื่องต้นไม้บอกแล้ว เดี๋ยว โอเค 2กระถางเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับตัวที่เป็นตะขอเกี่ยวหน้าบ้านของคุณแม่เขาเป็นพลูด่างหัวใจกับพลูด่าง ลายพลูด่างงาช้างนี่เกือบลืมชื่อ นะคะงั้นถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โป้งกับคุณแม่ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าโป้งจะปลูกต้นไม้ต้นอะไรหรือว่าจะไป ซุปเปอร์เก็บซื้อของกักตุนหรือว่าจะรีวิวอะไรนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย